รู้ไหมว่าการจะเลือกซื้อเลือกดื่มน้ำผลไม้คุณภาพนั้น นอกจากรสชาติอร่อยแล้ว ยังมีอีก 7 ข้อที่เราต้องจำไว้ให้ขึ้นใจ 1. ดูวันหมดอายุบนกล่อง ห้ามดื่มผลิตภัณฑ์ที่หมดอายุ 2. บรรจุภัณฑ์ต้องไม่บุบ ชำรุด หัก หรือมีรอยกระแทกที่กล่อง ฝาปิดต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ 3. ห้ามดื่มผลิตภัณฑ์ที่มีกลิ่นหรือรสชาติที่ผิดปกติ 4. ควรเก็บผลิตภัณฑ์ในที่แห้งและเย็น 5. เมื่อเปิดดื่มแล้วต้องเก็บในตู้เย็นที่อุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียส และดื่มให้หมดภายใน 3 วัน เพราะไม่ใส่วัตถุกันเสีย 6. น้ำผลไม้นั้นๆ ต้องผลิตโดยผู้ผลิตที่มีคุณภาพ น่าเชื่อถือ และมีกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานในระบบปิดปลอดเชื้อ ซึ่งจะบรรจุน้ำผลไม้ที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วภายใต้สภาวะปลอดเชื้อ น้ำผลไม้ที่ได้จึงสะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัย และเก็บรักษาได้นานโดยไม่ต้องใช้วัตถุกันเสีย แถมยังคงความสด อร่อย และคงคุณค่าทางโภชนาการไว้ได้นานหลายเดือนอีกด้วย 7. ผู้ผลิตนั้นต้องได้รับการรับรองคุณภาพด้านการผลิตจากองค์การอาหารและยา และองค์กรรับรองคุณภาพระดับสากล เช่น GMP HACCP และฮาลาล ในกระบวนการผลิตน้ำผลไม้ต้องใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิต ทั้งการคัดเลือกพันธุ์ผลไม้ที่ดีที่สุด ปลูกในแหล่งที่ผลไม้ชอบและเติบโตได้ดี เลือกเก็บผลที่พร้อมและเต็มคุณค่า และทั้งหมดนี้ทุกกระบวนการดูแลโดยเกษตรกรชาวสวนผลไม้ ที่ทุ่มเทความรู้และความรักให้กับผลไม้ เพื่อให้น้ำผลไม้ทุกกล่องอุดมไปด้วยคุณค่าและสารอาหารมากที่สุด เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้บริโภคชาวไทยทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจากมาลี น้ำผลไม้ที่ห่วงใยคุณ
Malee Fruit with care.